ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็ถูกผลักมาเป็นฝ่ายค้านโดยที่ไม่มีสิทธิ์เลือกอยู่แล้ว ทีนี้ต้องเป็นฝ่ายค้านร่วมกับพรรคประชาชนซึ่งไปโหวตให้กับ อ่าคุณอนุทิน
<laughs>
เออทำงานกันยังไงก่อน
คืออย่างแรกนะครับการเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยมันต้องพร้อมทั้งการเป็นผู้บริหารและก็เป็นฝ่ายค้านเนาะ
ค่ะ
การที่ได้เป็นฝ่ายค้านเนี่ยก็ไม่ได้แปลกอะไรครับผมก็เคยเป็นฝ่ายค้านมาก่อนนะครับแล้วก็หลายๆท่านก็ทำหน้าที่ในการเป็นฝ่ายค้านได้ดีมากนะครับท่านจุลพันธ์เมื่อวานก็คุยกันบอก อ่าก็ก็งานถนัด <laughs> เอางี้ดีกว่า
ก็เผลอเรียกตัวเองเป็นฝ่ายค้านตั้งแต่ยังยังรักษาการรัฐมนตรีอยู่เลย
นะครับ <laughs> ใช่ครับใช่ครับก็จริงๆแล้ว การทำงานร่วมกันของฝ่ายค้านก็ต้องดูครับประเด็นไหนที่ที่ทำงานร่วมกันในในฐานะในการตรวจสอบ รัฐบาลได้เราทำเต็มที่นะครับ
ค่ะ
อันไหนที่มันเป็นจุดที่ คิดว่า มันปล่อยผ่านไม่ได้เราเราเราถ้าสมมุติว่า พรรคประชาชนเขาไม่ได้ให้ความร่วมมือก็เราก็ทำในหน้าที่ของเราไปครับจริงๆแล้วคืออย่างที่บอกครับ ผมเริ่มกันตั้งแต่เมื่อวานเลยก็คือเรื่องของคุณสมบัติของท่านนายกนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆนักกฎหมายหลายๆท่านก็มีการตีความแตกต่างกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคดีอย่างเรื่องอ่า ที่ดินหรือว่าในเรื่องของการฮั้วสวมันเป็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 นคดีใหญ่คดีหนัก นะครับอ่าสิ่งต่างๆที่เราได้พูดเมื่อวานคือเราเราเราได้แสดง การเตือนแล้วนะว่ามันมีประเด็นนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ถ้า สุดสุดท้ายผลออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็ดำเนินก็ดำเนินการต่อไปครับ ก็พวกผมก็ทำหน้าที่เต็มที่ครับ
อืม
อืม แต่ทีนี้เนี่ย การประสาน เพราะเมื่อกี้ก็ถามถามทางภูมิใจไทยเหมือนกันนะ แล้วยังไงรัฐบาลเสียงข้างน้อยใครวิปรัฐบาลตอนนี้พี่งงไปหมดแล้วว่า <laughs> เราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เจอแต่เสียงปิ่มน้ำที่มันแบบว่า
ใช่ฮะ
มันพร้อมจะสลับขั้วพร้อมจะสวิสอะนึกออกไหม
ฮะฮะฮะ
อ่าแต่อันนี้เนี่ยอันแล้วถ้าจะดิวกฎหมายเขาต้องยังไงอ่าเอางบประมาณก่อนอันนี้พูดกฎหมายการเงินกันนะงบประมาณเนี่ยอ่า
ฮะ
จะอภิปรายยังไงจะแบ่ง <laughs> โอ้
งบงบงบเนี่ย พอดีบังเอิญว่าอย่างนี้ครับพี่อ้อครับมันมันมันของปีหกเก้ามันผ่านไปแล้ว
เอามันผ่านไปแล้วเออหกเก้าผ่านไปแล้วเพราะมันสี่เดือนโอเคอันนั้นตัดเรื่องนั้นไป
นะครับ อ่าแต่แต่ชัดเจนอย่างหนึ่งคือพอถ้าสมมุติว่าอ่า ทูลเกล้าแล้วถวายสัตย์แล้วแถลงนโยบายต่อสภาแล้วพวกผมยื่นถ้ายังอยู่ในสมัยประชุมนี้ผมยื่นทันทีครับ
อืม
ยื่นอะไรคะยื่นอภิปรายเลย
ยื่นอภิปรายเลยครับแน่นอนครับ
ทันทีเลยเหรอโอ
แน่นอ้นครับทันทีครับ
อ๋อ โอ้นี่
ข้อมูลเยอะนะเนี่ย
อ่าเพราะว่ามันมันเป็นเรื่อง
เป็นข้อข่าวใหม่เลยนะ
อืม
สำคัญมันเป็นเรื่องสำคัญคือมันเป็นเรื่องของคุณสมบัติ
อืม
นะครับแล้วก็สิ่งต่างๆคือไม่ไม่ใช่ว่ารัฐบาลที่จะมีขึ้นบริหารจัดการอย่างไรหรือบริหารบ้านเมืองอย่างไรนะครับแต่ว่ามันเป็นตัวตัวบุคคลด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ที่อ่าก็ดูโผครม.ออกมาแล้วเนี่ย ก็ ค่อนข้างชัดเจนครับเพราะว่า บางบางคนบางท่านเนี่ย มันเป็นอะไรที่ มีการท้วงติงกันไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
รัฐบาล รัฐบาลท่านเศรษฐารัฐบาลท่าน แพทองธารถึงไม่ไม่กล้าตั้งเอาอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
อืม
นะครับ
อ่า
แต่พอถึงเวลาพอถึงเวลาแล้วผมเห็นโผครม.แล้วก็โอ้โหกล้ากันจริงๆนะครับ
อืม
ก็ ก็ก็เอาเลยครับก็เดี๋ยวพวกผมก็ทำหน้าที่ของพวกผมครับ
ค่ะอันนี้คือนอกจากยื่นอภิปรายไม่วางใจแล้วเนี่ยยื่นเรื่องอื่นด้วยไหม
ทางฝ่ายกฎหมายก็เตรียมอยู่ครับ
เรื่อง อ่า
เตรียมอยู่ครับคือจริงๆเอาเอาตรงๆนะครับเราเราไม่ไม่ support หรือไม่เห็นด้วยในเรื่องของการเอานิติสงครามเข้ามาใช้กับการเมืองเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเอาว่าตั้งแต่ผมโตมาในในในครอบครัวการเมืองเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ถูกสอนมาว่า ประเทศเราเนี่ยมันมีนิติบัญญัติบริหารตุลาการแยกกันชัดเจน
ค่ะ
นะครับแต่พอโตมาเรื่อยๆโตมาเรื่อยๆพอเข้ามาสู่การเมืองจริงๆด้วยตัวเองปีสี่แปดเนี่ยนะครับก็ได้เรียนรู้เริ่มเรียนรู้ว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราได้ได้รู้มาตั้งแต่เด็กๆนะครับมันมีการก้าวก่ายการปฏิบัติหน้าที่กันชัดเจนนะครับแล้วก็
ค่ะ
คือมันมันหนักขึ้นเรื่อยๆเอางี้ดีกว่านะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเนี่ย ผมผมพูดตรงๆแล้วก็ยังจำถ้ายังจำกันได้อยู่พี่ขอโทษนะพี่อ้อนะพี่อ้ออยู่ในในในข่าวการเมืองมานานเนี่ยถ้าจำ
ค่ะ ก็อยู่จนนี่
จะบอกว่าเป็นจะบอกว่าเป็นผู้อาวุโสไม่ได้แล้วแต่ว่าจริงๆนี่
ไป ก็ก็อาวุโสแหละก็ไปเฝ้าที่บ้านเมืองทองกันไปไปนั่งคุยกับคุณยายเลยจนคุณยายไม่อยู่แล้วอ่ะมานั่งเมาส์นั่งมอยกันรอกันที่บ้านนี่แหละแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวไอ้ข้างหน้าบ้านก๋วยเตี๋ยวปลาเนี่ยไปซื้ออ่า
ก็ แต่ใช่ คือคือ ใช่ ครับ จ้าจ้า เออ
เนี่ยอยู่กันจะมาเนี่ย
คือคือคือถ้าใช่คือถ้าจำกันไม่ถ้าจำกันได้เนี่ยคนที่แย้ง แย้ง ส่วนหนึ่งของรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ในเรื่องขององค์กรอิสระมีคนเดียวคือคนชื่อเสนาะเทียนทองจำได้ไหมพี่
ค่ะ จำได
แล้ว
อืม้
แล้วก็ถูกด่าแบบถูกด่าแบบ คือเหมือนกับว่า คือคือในการที่เราไปให้อำนาจกับคนไม่กี่คน
ค่ะ
แล้วคนนะครับพี่คน
เข้าใจเลย
คำว่าคนน่ะมันมีรักมีชอบมีเกลียดมีหลง
อืม
จะบอกว่าคนทุกคนเป็นกลางมันเป็นไปไม่ได้ครับ
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบมันมันมันผิดเพี้ยนไปหมด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมันเป็นสิ่งที่พวกผมเนี่ยไม่เชื่อไม่ไม่ใช่ไม่เชื่อคือ คือจะบอกว่าไม่ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับ
อ่าต้องบอกว่าไม่เห็นด้วยได้
อ่า แต่เราเนี่ยมันประเด็นคือเราเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำโดยตรงมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่จะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคือประเทศไทยเนี่ย ในฐานะที่เคย เนี่ยก็คืออยู่ในอยู่ในการเมืองมาเนี่ยประเทศไทยเมื่อไหร่ที่ การเมืองอยู่ครบสี่ปีได้สี่ปีเลือกตั้งใหม่สี่ปีเลือกตั้งใหม่สี่ปีเลือกตั้งใหม่อันนั้นแหละครับบ้านเมืองเจริญ
โอ้โห
แน่นอน
ยังไม่ค่อยจะเห็นนะ
ถูกต้องไงครับ
ยุบสภาก่อนเต็มที่ก็
ถูกต้องไงครับ
รอบนี้ก็สี่เดือน
นั่นน่ะ
<laughs> ไม่ถึงสี่ปี
ไม่ใช่อันนี้ครม
เข้าใจ
แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้เขาสองปีกว่าแล้วบอยเออเออเออสปีกว่าปีกว่าสองปีสองปีเออ
อ๋อเหรออืม
ก็
เนี่ย
ก็คือเอางี้พี่
<laughs> อาจารย์รัฐมนตรีแต่นายก
พี่อ้อครับ <laughs> พี่อ้อครับผม ผมอยู่ในการเมืองมายี่สิบปีเนี่ย ผมเป็นสสสี่สมัยเนี่ยแต่รวมกันจริงๆผมเป็นสสทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
แปดปีครับ
อืม
เออ แล้วนี่นี่เด็กรุ่นใหม่นะเดี๋ยวนี้เขาโพสต์กันนะบอกว่า <laughs> ทำงานเพิ่งทำงานมาเอ่อสองสามปีเด็กเจนใหม่เป็นนายกไปสามคน
ใช่
<laughs> รอบนี้รอบนี้เปลี่ยนทีเปลี่ยนทีเปลี่ยนที
โอ้ แบบ มึนเลยอ่ะอันนี้ครับ
เออใช้นายกเปลือง
เอา น้องๆสสรุ่นใหม่ก็บอกว่าโอ้โหคุ้มเลยสมัยนี้เลือกนายกทีเดียวห้าครั้งอ่ะ
เออเออ
ท่านพิธาท่านพิธาสองครั้งท่านเศรษฐาครั้งหนึ่งท่านอุ๊งอิ๊งครั้งหนึ่งแล้วก็เนี่ยมาท่านอนุทินอีก
ใช่ใช่ อืม
คุ้มอะ
แต่ถามว่าคือถามนิดนึงว่าอันนี้ยังไงก็ยื่นแน่แต่ว่ารวมถึงเรื่องเอ่อคุณสมบัติของ เรื่องจริยธรรมของรัฐมนตรีด้วยใช่ไหมคะถ้าเกิดว่ามีชื่อคนที่ พรรคเพื่อไทยไม่กล้าตั้งเอาพูดถามตรงๆที่ถ้ามีชื่อคนที่พรรคเพื่อไทยไม่กล้าตั้งก่อนหน้านี้เข้ามาเนี่ย
คือคือต้องหนีครับเรื่องเรื่องนี้ตอบผมผมไม่ใช่ไม่ใช่นักกฎหมายแต่ว่าคือได้มีการพูดคุยกันนะครับนักกฎหมายก็ต้องต้องให้ฝ่ายกฎหมายดูอยู่ว่า
ค่ะ
อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะครับทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันมันมันต้องขึ้นอยู่กับว่ากรรมการบริหารพรรคหรือว่าในส่วนของอ่า
ค่ะ
พูดง่ายๆพรรคที่ร่วมกันอยู่ตอนนี้
ค่ะ
เห็นเป็นอย่างไรนะครับ
อ่า
ถ้าแต่เมื่อวานผมคุยกับท่านประกรณ์วุฒิก็เรียกเรียกท่านประธานแล้วนะท่านประธานวิป <laughs> ประธานวิปฝ่ายค้าน
<laughs>
นะครับก็จริงๆแล้วก็ต้องคุยกันครับ
อ่าเพราะ
ต้องคุยกันถ้าถ้าทางนู้นเขายังไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรเราก็มันใช้เสียงไม่เยอะในการยื่นอยู่แล้วนะครับพรรคเพื่อไทยก็พร้อมในการที่จะเป็นเป็นเป็นอ่าองค์ประกอบในการในการยื่นอยู่แล้วนะครับต้องดูข้อกฎหมายแล้วก็ต้องให้ฝ่ายกฎหมายดูให้มันชัดเจนว่าอันนี้มันผิดนะครับอย่างที่เมื่อวานนี้เรามีการเซ็นชื่อกันไปแล้วก็
ค่ะ
ยื่นไปต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับในการทำ
ค่ะ
เอ็ม โอ เอ ของเขาเนี่ย
ค่ะ
มันเข้าข่ายการการไอ้นั่นหรือเปล่านะครับ
ใช้คำว่าครอบงำหรือไม่ใช่ไหมคะ
ครอบครอบงำด้วยแล้วก็มันมันเป็นอะไรที่มันผิดเพี้ยนไปจากระบบระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับ คือมันไม่มีมาก่อนใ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 นประวัติศาสตร์
ค่ะแต่หลายคนบอกว่าอ้าวก็ตอนเพื่อไทยก็ยังทำ
นะครับก็ต้อง
เอ็ม โอ ยู อยู่เลย
ไหนฮะตอนไหนฮะ
ตอนที่เพื่อไทยตั้งรัฐบาลตอนนั้นก็มี เอ็ม โอ ยู อยู่นะ กับพรรค พรรคประชาชนตอนแรกอะค่ะ
คือคืออย่างนี้ครับตอนนั้นน่ะมันทำร่วมกัน
อ่า
เข้าใจไหมในการจัดตั้งรัฐบาลแต่อันเนี้ยอันเนี้ยฝ่ายค้านทำเสนอเสนอรัฐบาลซึ่งซึ่งซึ่งอย่างนี้นะครับผมบอกอย่างนี้นะครับ สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นประเด็นเนี่ยมันไม่ใช่ตัวสัญญาหรืออะไรหรอกนะครับมันเป็นเนื้อหาข้างใน นะครับอย่างเมื่อวานเนี้ยชัดเจนละตอนที่ตอนที่อ่า
อ๋อ
โหวตมติขอเลื่อน ระเบียบวาระเนี่ยถ้าผมเป็นพรรคประชาชนผมต้องเอะใจแล้ว
ค่ะ
ไหนคุยกันไว้ว่าไม่เกินสองร้อยเก้าสิบเมื่อวานมาสามร้อยสิบห้ามันก็จะไม่ผิด
อันนั้นเขายืนยันแล้วไม่อยู่ในใช้ขอใช้คำเพื่อไทยเขาไม่อยู่ในเอ่อเงื่อนไขไม่อยู่ในสมการถ้าเป็นเพื่อไทยเราบอกไม่อยู่ในสมการเนี่ย
ไม่อ่ะอ่ะอย่างเงี้ย
อืม
อย่างรู้สึกว่าจะอยู่ในข้อสี่หรืออะไรเนี่ยครับที่บอกว่าห้ามห้ามเอาเสียงมาเพิ่มอ่ะ
ใช่แต่ว่าเขาเขาโหวตให้เองหรือเปล่านะเขามาเองเออ
อ่า โอเค แต่ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวดูครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงก็คือทำงานทำงานต่อครับ
ค่ะ
ทั้งครับคือทำงานต่อไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนเราเรามั่นใจอย่างยิ่งว่าเราเราสามารถทำประโยชน์ให้กับบ้านกับเมืองได้ครับ
อืม ค่ะ
ไม่มีปัญหา
ในตอนนี้ถามตรงๆว่าในส่วนของสสเองเนี่ยต้องเช็คชื่อไหมคะ เพราะว่าเอ่อมันก็มีข่าวว่าใจไปหลายคน อะไรอย่างเงี้ย จริงๆเป็นยังไง
คือคือคืออย่างที่ผมให้สัมภาษณ์นะครับพี่อ้อว่าคืออย่างแรกเลยเราเราให้เกียรติ เราให้เกียรติสสทุกท่านนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าทุกท่านแต่ละท่านแต่ละคนก็มีความคิดความเห็นแล้วก็มีการตัดสินใจที่ไม่เหมือนกันนะครับแน่นอนครับการเมืองมีการเปลี่ยนขั้วมี มีแกว่งมีอะไรบ้าง หัวหน้าเราโดน แบบนี้ แน่นอนครับ
ค่ะ
ลูกพรรคก็มีการแกว่งอะไรพอสมควรครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่านซึ่งผมให้สัมภาษณ์ทุกครั้งก็พูดตรงกันทุกครั้งว่า ผมผมเขาเรียกเคารพในการตัดสินใจของแต่ละท่าน นะครับบางท่านบางคนโทรมา
ค่ะ
ขอโทษโทรมาลา
อ๋อ
นะครับบางคนบางท่าน ไม่ได้อยากไปบางคนบางท่านมีเหตุผลส่วนตัวนะครับคือคืออันนี้เราเราเข้าใจครับว่าการเมืองมันมันเขาก็ต้องดูว่าเขาอนาคตเขาจะเป็นอย่างไรในในของแต่แต่ละตัวบุคคล
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่สำหรับคนที่อยู่นะครับเราก็เชื่อมั่นว่าคนที่อยู่ก็ยังมองว่า เมื่อไหร่ที่เรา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 ยังอยู่เป็นปึกแผ่นด้วยกันเนี่ย มันสามารถที่จะเรียกเรียกความความน่าเชื่อถือนะครับให้กับพี่น้องประชาชนให้กลับมาดูแลแล้วก็ให้ให้กลับมาเลือกเราได้นะครับผมมองว่าทุกอย่างครับการเมืองมันมีพลิกผันได้ตลอดแต่ว่า
ค่ะ
สำคัญที่สุดคือตัวบุคคลนะครับ เราก็ต้องกลับมานะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีผมผมถือว่าเป็นพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเนาะ
ค่ะ
ให้เพื่อไทยเนี่ยกลับมาพิจารณาตัวเองนะครับดูในเรื่องของระบบพรรคดูในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เราจะต้องแก้ไขนะครับผมเองในฐานะเลขาธิการพรรคเนี่ยก็ต้องกลับมาทำการบ้านหนักเลยนะครับ แล้วก็
อืม
ในเรื่องของไอ้ตัวบุคคลแล้วก็ทรัพยากรของของพรรคทั้งทั้งหมดเนี่ยก็ต้องกลับมาดูครับผมผมมองว่าอันนี้เป็นเป็นโอกาสของพวกเรานะครับ
ค่ะ
ในการที่จะกลับมา rebrand renew พรรคต่างๆให้มันให้มันกลับมาเป็นเป็นพรรคการเมืองที่พี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจครับ
ค่ะ ทีนี้เนี่ยในองคาพยพของพรรคเนี่ยถามนิดนึงเวลาเหลือนิดเดียวว่า หัวหน้า ยังต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงไหมคะ ถ้าเป็นอย่างนี้
คือ คืออย่างนี้ฮะอ่าผมก็กลับมาเมื่อวานก็คุยกับอาจารย์ชูอยู่เรื่องนี้อย่างแรกก็คือเรื่องข้อกฎหมายนะครับที่มีบางคนบางท่านไปยื่นว่าอ่าคุณแพทองธารอ่ามีคุณสมบัติในการเป็นหัวหน้าพรรคหรือไม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เนี่ยข้อบังคับพรรคผมเนี่ย มันล้อมาจากจริยธรรมของสส
ค่ะ
นะครับซึ่งศาลรัฐธรรมนูญที่ ที่วินิจฉัยออกมาที่ที่เป็นเป็นเป็นอ่ามติออกมาเนี่ยคำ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 วินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติของรัฐมนตรี รวมถึงนายกรัฐมนตรี ไม่เกี่ยวกับสส
อ่า
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในในในข้อบังคับพรรค ท่านนายกไม่ผิดแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ท่านหัวหน้าแพทองธารไม่ผิดแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ณตอนนี้เรายังยืนยันยันว่าท่านเป็นหัวหน้าพรรคได้และอนาคตก็เป็นสสได้
อืม
นะครับ แต่ว่าเป็น
แต่แคนดิเดตไม่ได้
เป็นรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีเป็นนายนายกรัฐมนตรีไม่ได้ใช่ครับ
นายกไม่ได้
อันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่เราเราทบทวนแล้วในในข้อบังคับพรรคของเรานะครับ
อ๋อ
แต่ทั้งหมดทั้งปวงครับเดี๋ยวก็น่าจะมีเดี๋ยวก็จะต้องมีการประชุมใหญ่สามัญของพรรคนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวดูว่าเราจะยังไงต่อไปนะครับแต่ว่า ได้รับการยืนยันนะครับอย่างเมื่อวานนี้ท่านก็โพสต์เอง นะว่ายืนยันแล้วก็ยืนหยัดที่จะสู้กับพรรคเพื่อไทยต่อไป
ค่ะ
แค่แค่แบบนี้พวกเราก็รู้สึกรู้สึกอบอุ่นใจอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่า
ค่ะ
หัวหน้าไม่หัวหน้าซึ่งโดน ซึ่งโดนผลกระทบโดยตรง
ค่ะ
ยังยืนยันที่จะสู้ พวกเราในฐานะที่เป็น สมาชิกพรรคเป็นสสในพรรคเนี่ยพวกเราแน่นอนครับผมคนหนึ่งละที่ คึดขึ้นมานะครับก็เหมือนกับเหมือนกับมีมีมีแรงกระตุ้นขึ้นมาว่าเราต้องกลับมาดูดูแลพรรคดูแลครอบครัวของเราให้มันอบอุ่นนะครับในการที่จะสู้กับ
อ่า ค่ะ อืม
การเลือกตั้งในอนาคตต่อไปครับ